เอ้ยก๊อตมาก๊อตโทรหาบังเลยขึ้นรถก๊อตแคส
พี่พูดเหมือนอันนี้ป้าอา35อะไรป้าเมื่อกี้
อ่าใช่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 ก๊อตโทรบอกบังหน่อยบอกไม่ต้องมาแล้วบอกบังไม่ต้องมาแล้วบอกบังไม่ต้องมาแล้ว เฮ้ยตอนแรกพี่จะรีบไปคุยก่อนแล้วให้บังมา เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
บอกบังหน่อยไม่ต้องมาแล้วมันน่าจะออกมาแล้ว
บอกแล้วพี่บอกแล้วอันนี้แค่พูดถึงนะเมื่อกี้
เออดิเฮีย คิดดูดิเรามี R3 R33 R34 R35 ไอ้ก๊อต ปีศาจชัดๆ R32 OC เขาซื้อ2 ล้านเขายังไม่ขายเลย2 ล้านบาทอะ แล้วเองคิดว่ามันต้องเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยเท่าไหร่ถึงจะขาย2 ล้านบาทไม่ขายต้องเท่าไหร่
เดี๋ยวครับ R32 ในร้านไปก่อน
เออใช่ถูกต้องพี่ถึงบอกครับ R32 ล้านก็ได้วะ ถือว่าแบบเดียวกัน
รู้กันก็พออ๋อ
พี่เฉินครับพี่ข้างหน้าพี่เฉินพี่
เอาไม่คุยกับน้าก่อนเหรอ
เอามาคุยกับเจน่าก่อนพี่เจน่ารอ พี่คุยเรื่องดอกเรื่องอะไรก่อนเลย
ครับพี่ต้าสวัสดีครับยังไงได้บ้างครับพี่ ไม่พอดีผมอยากเคลียร์เรื่องตรงเงินที่ยืมก่อนครับพี่เพราะว่าไม่สบายใจว่ามันดอกมันยังไงอะไรยังไงบ้างแล้วก็ไม่อยากติดนาน
ในงานผมปล่อยอยู่ 12% ต่ออาทิตย์นะครับ
12% ต่ออาทิตย์ถ้าเกิดว่าผมอยากคืนแบบเป็นดอกเดียวเลยแล้วแบบว่าแบบคิดมาเป็นแบบดอกเดียวเลยให้ผมได้ไหมแบบเพราะว่าของพี่อะผมน่าจะคืนไม่น่าเกินอาทิตย์อะเพราะว่าผมพร้อมคืนเลย69 ล้านแล้วอะแต่ว่า มันขายมา18เลยมั้งพี่เลยถามว่ามันจะยังไงได้บ้างครับพี่มันขายแค่นิดเดียวเลยอะเดี๋ยวผมก็คิดว่าไม่น่าพ้นอาทิตย์นึงอะ
เอา
พี่ยังไงให้ได้บ้างพี่ยังไงให้ได้บ้างเอามา87ครับ แล้วก็ผมพร้อมคืนเลย69ขายอีก18 ล้าน เลยถามพี่ว่ามันยังไงได้บ้างต้องลองถามพี่หน่อยว่าพี่ช่วยได้บ้างไหมหรือว่าถ้ามันไม่ได้คือไม่ได้ผมเข้าใจ
ขาด
เอาง่ายผมคืนพี่ก่อนเลยก็ได้ครับ69 ล้านแล้วก็เท่ากับว่าผมติดพี่อีกแค่18 ล้านกระเป๋าครับ
11
จะได้เข้าใจง่ายๆหนึ่งเท่าไหร่นะครับ
1160ครับ
แม้แต่เงินค่าพาผมก็ไม่พอไปพี่ว่ามาให้หน่อยครับว่า18 ล้านเนี่ยพี่ยังไงได้บ้าง
อาทิตย์เดียว ผมเป็น20 ล้านได้ไหมครับ
อาทิตย์หนึ่ง20 ล้านใช่ไหม สัก19ได้ไหมพี่ ช่วยหน่อยได้ไหมสัก19ได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ตาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณอาจารย์ทุกคนเลยครับขอบคุณน้องๆด้วยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับน้องชายขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวที่มาให้ครับพี่
โอเค เดี๋ยว59 ล้าน
ด่วน
โอเคถ้าติด19 ล้านก็โอเคไม่เยอะไม่เยอะ 9 ล้านโอเค19 ล้านครับ19 ล้าน นะสวัสดีครับสภาทุกคนสวัสดีครับพอดีผมมา
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ใช่มายืมเงินครับนะ
อ๋อ
ไม่ยืมเงินครับ
โอเคโอเคอ้าวโอ้โห
ไม่โหน้ามองผมเป็นเนี่ยมองผมนี่ท่วมหัวแล้ว
อันนี้คุยได้
1039
อันนี้คุยได้ยาวเลย
1039เท่านี้
อ่ะ
คุยได้ยาวแล้ว
ขอบคุณมากน้องมีค่าฟาวนะ
ครับมีอะไรให้รับใช้ไหม
ไม่ใช่รับใช้ครับ ผมมายื่นข้อเสนอลองให้กับสภาลองพิจารณาดูครับ เกี่ยวกับเรื่อง
ตอนนี้ไม่มีเงิน
ไม่ใช่ไม่ยืมเงินนะไม่ใช่เรื่องเงินครับ
โอเค
เอาเป็นว่าข้อเสนออันนี้สภามีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียครับ
งั้นเอามา
ยังครับนะฟังก่อนสิ
เอาโอเค
คือข้อเสนอที่ผมจะมาเสนอวันนี้ครับคือมันจะเกี่ยวกับเรื่องของที่ตอนพวกผมลง Multiverse ไปครับแล้วเรื่องมันเป็นเรื่องของที่โอเวอร์มาดีลกับทางสภาไว้ให้สภาช่วยคุมร้านแทนอันนี้นะพอทราบใช่ไหมครับ
คือตอนที่มึงลง Multiverse กูไม่ชดใช้คืนสักบาทไม่มี
ไม่ใช่ไม่ได้เอาเงินครับนะไม่เกี่ยวกับเงินเลยครับ
ต่อ
ถึงจะร้อนเงินแต่ไม่ขอเงินนะครับ คือเลยจะบอกว่า คือที่ผมจะมาเสนอครับคือเป็นอย่างนี้คือผมมองว่านะตอนนี้ที่โอเวอร์เคยขอให้นะคุมไว้เพราะว่าเขาไม่อยากคุมแต่ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดผมจะยื่นข้อเสนอกับน้าแบบนี้คือให้สภาไม่มายุ่งเกี่ยวกับร้านคือง่ายๆสภาไม่ต้องมาคุมร้านนะครับแล้วปล่อยให้ร้านมันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นโดยที่ให้มันเป็นขั้วอำนาจใครอยากจะคุมใครอยากจะเอาก็เอาไปใครหยิบจับได้ก็หยิบจับไป และผมมั่นใจว่าผมจะหยิบจับได้ถ้าสภาไม่คุมแล้วถ้าเกิดว่าผมหยิบจับได้ขึ้นมาจริงๆผมจะเอาสกรูมาส่งให้กับสภาเป็นจำนวน เท่ากับ MK3 1กระบอก โดยที่สภาไม่ต้องเสียเงินให้ผมเลยสักบาทแล้วสภาจะเลือกเอาไปดันให้กับแก๊งกลางแก๊งเล็กแก๊งใหญ่หรือแก๊งไหนก็ได้ แล้วแต่น้าเลยครับ
ยกเว้นหน่วยงาน
สิทธิ์การ
ยกเว้นหน่วยงานครับผมขอเดียวแค่น้าไม่ให้ตำรวจแค่นั้นพอครับ
สิทธิ์การควบคุมร้านก็คือมึงเฮ้ยมัน
คือปล่อยให้มันเป็นของใครของมันเองครับปล่อยให้มันเป็นของใครของมัน
แต่ถ้าเกิดว่าสมมติมึงได้ใช่ป่ะ
ครับ
จะเหมาจ่ายแค่ MK3 ก็บอกเดียวใช่ป่ะ
ทุกเดือนครับทุกเดือนทุกเดือนแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามแผนที่ผมวางไว้แล้วมันตรงตามที่ผมคิดผมอาจจะเพิ่มไปให้น้าเป็น MK3 2กระบอกต่อเดือน
ไม่
แต่ผมขอลองสักเดือนหนึ่งก่อนครับว่ามันจะเป็นยังไง
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอครับอันนี้
ไม่ได้ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์วุฒิมึงเซ็นสัญญาเลยเร็ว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 มึงเซ็นสิ
โอ้
มึงเซ็นสิเฮียรอพ่อ
ตกใจคิดว่าอดแล้วอดแล้วกูแพนกู
ชอบแกล้งพวกเรานะ
ไม่อันนี้แต่ชี้แจงให้น้าฟังก่อนนะครับไม่ใช่ว่าผมอยากจะกลับมาคุมเองเหมือนเดิมแต่ผมแค่มองว่าณตอนนี้ที่สภาคุมอะครับผมก็เห็นมีแต่แก๊งใหญ่ๆหน้าเดิมๆที่ไปงัดร้านสุดท้ายมันก็ไปไม่ถึงแก๊งกลางแก๊งเล็กอยู่ดีสู้นะปล่อยให้มันเป็นไปตามความแบบตามความเป็นจริงอะครับแล้วสภาได้ของมาช่วยแก๊งกลางแก๊งเล็กไม่คุ้มกว่าเหรอครับ อันนี้ที่ผมอยากจะมาเสนอใช่ครับ
มันคุ้มกว่าได้ คือความจริงอ่ะมันก็เป็นแบบ คือตอนแรกอ่ะถ้าเกิดว่ามาขอกันปกติอ่ะมันก็เป็นคำสั่งเสียของไอ้ดำอ่ะ
ครับ
คือมันก็ฝากไว้แต่ถ้าเกิดว่ามันมีตะกูมาทุกเดือนอย่างเงี้ยก็ ไป วุฒิเลย
ครับ ก็คือจะเป็นหลงว่าไปหลงพูดก่อน
มันมีเรื่องของ การ ระบบของที่พวกผมจะลงไปจัดการนะครับที่ลงไปคุมอ่ะแก๊งอื่นเวลาทุกวันนี้ที่มางัดกันก็คือต้องมาแบบ30-40 คนก็คือ งัดแค่คนเดียวร้านแต่อีก29 คนไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ถ้าพวกผมลงไปจัดการอ่ะ29 คนอาจจะแบบไปฟาร์มอย่างอื่นแล้วเหลือแค่คนงัดนะครับพอเข้าใจปะนะ
เข้าใจครับ คือผมเข้าใจตั้งแต่ที่คุณมาเสนอสกรูให้ผมแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมไม่น่าจะต้องจำเป็นที่จะต้องเข้าใจอะไรอย่างอื่นแล้ว
น้าไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแล้วครับผมให้น้าเลยแต่ว่าแต่อย่างนี้ครับนะแต่ว่าสกรูต้องเป็นแบบงัดออกมาแล้วให้น้าตีเองครับก็คือเป็น A2 B2 C3 เท่ากับ MK3 1กระบอก เพราะว่าที่เหตุผลที่ผมไม่ได้ตีให้เพราะว่าผมมีส่วนหนี้ที่ต้องใช้เขาด้วยครับก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวถ้าตีแล้วเดี๋ยวมันแตกแล้วกลายว่าจะส่งน้าไม่ทันครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องการตีสกรูไว้ใจข้า
ครับ
เห็นมากับตา
ถ้าลองแล้วเดือน2 เดือนแล้วมันไหวผมเพิ่มจำนวนให้ครับน่าจะได้ช่วยดันแก๊งไวกว่าเดิม
อย่าลองเลยถ้าเกิดว่าจะส่งขนาดนี้เอาไปทุกเดือนเลยได้ไหมแล้วก็ช่วยยึดที
ระยะยาว
ได้ครับ
ระยะยาวอ่ะดิวเลยไหม
ครับดิวครับดิวครับแต่น้าห้ามไม่ขายให้ตำรวจกับหมอนะครับขออย่างนี้
ผมเอาไปดันแก๊งครับ
ได้ครับโอ้งั้นเต็มที่เลยครับงั้นโอเคครับ
ไปวุฒิ
เดือนละกี่ตัวนะ
A 2 B 2 C 3ใช่ใช่ใช่มันจะได้ MK3 1กระบอกเพื่อน
เดือนละกระบอก
เดือนละ1กระบอกใช่แต่ต้องไปตีเองนะ
แต่ถ้าเฉินกิจการดีก็จะเป็นเดือนละ2
ผมจะเพิ่มให้2ครับใช่ครับใช่ครับพี่ไห่ผมจะเพิ่มให้เป็น2กระบอกเลย
คุยเรื่องถึงหน่วยงานได้ไหมถ้าสมมติว่าเขาครอบครองอ่ะ
ลงแจ้งเลยลงแจ้งเลยเนี่ย
นะครับ ไอ้สามารถแบบแก๊งไปคุยกับหน่วยงานได้ไหมครับถ้าสมมติว่า ปืนมันโผล่ไปที่หน่วยงานแล้วแบบ
โอ้ย
จะมีแบบปัญหา
เอาวะตามแผนเราแล้วผมบอกให้เนี่ยตามแผนเราแล้ว
ความจริงแล้วก็ คือเราจะโฟกัสแค่ปืนสองมันก็พอแล้ว
ไม่อยากดู work วะ
มีปืน
อันนี้ work วะ work วะ work วะ
อนาคต
ผมคิดมา work วะ work วะ work วะ
คือแค่ปืนสองก็ปวดหัวแล้ว
เมื่อวานผมนั่งคิดก่อนประมูลผมปวดหัวใช่ไหมผมนั่งคิดว่าไม่ต้องทำยังไงดีว่าให้แม่งออกมาได้แบบเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
งานเดี๋ยวจะไปคุยให้ ง่ายกว่า
work วะ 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 work วะเดี๋ยววะ ชนหมัดเลยน้อง บอกแล้วไว้ใจพี่
เรื่อง MK3
พี่คิดมาจนประสาทพี่เกือบแดก
มากจริงวุฒิ
พี่นอนเช้าทุกวันเพราะอย่างเงี้ยน้อง
ทันเวลาพอดีเอาไป
ครับ
ขอเป็นอย่างนี้ได้ไหม
ยังไงครับยังไงเพื่อนยังไง
รวมทั้งหมด MK
เออวันนี้
เป็น7ตัวขอจริงๆขอเป็นเดือนละ10ตัวได้ไหม
คืออย่างที่บอกว่ากูขอเป็นแบบนี้ได้ไหมเพื่อนคือขอลองก่อนสักเดือนได้ไหมกูกลัวว่าพอกูคุมแล้วอ่ะตอนเนี้ยมันมีคนพร้อมจะตีกับกูเลยอ่ะกูกลัวว่าแบบเช่นแบบกูตีกับแม่งไปผ่านไป2 อาทิตย์อย่างเงี้ย แบบแม่งแก๊งนี้มาชนแก๊งนี้ชนกูอีกแก๊งนี้ชนกูอีกเข้าใจป่ะแล้วกูกลัวว่า
คือ
กูเอามาส่งไม่ทันอ่ะ ขอลองดูสักเดือนได้ไหมหรือ2 เดือนได้ไหม
เดือนหน้า
เพราะว่าอันนี้คือกูก็ติดหนี้เขา600 ล้านด้วยไงคือที่กูอยากรีบเคลียร์คืออยากเคลียร์หนี้เว้ยที่ส่งให้สภาไม่ติดเลยจะส่งให้แบบว่า20ก็ยังไหวถ้าเกิดคุมได้อะ ขอลองดูก่อนได้ไหมล่ะสัก2 เดือนอย่างเงี้ยได้ไหม
โอเคโอเคเมโล
เออแล้วเดี๋ยวเพิ่มจำนวนให้ได้เพิ่มจำนวนให้ได้ไม่ติดเลยเพื่อนเดี๋ยวเพิ่มให้ได้
เขียนนะ
เขียนอยู่เขียนอยู่
ก็คือเป็น A2 B2 C3 ครับแบบยังไม่ตีส่งให้ทุกเดือน
อันนี้
โอเคโอเค
แต่ว่าอันนี้สภาต้องเรียกทุกแก๊งมาชี้แจงไหมครับหรือว่าสภาจะประกาศชี้แจงให้ผมว่าอันนี้ผมไม่ควรไปคุยเองถ้าถามผมนะ ว่าสภาไม่คุมแล้ว
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว เราส่งเด็กไปถ้าเกิดว่าเราได้ของที่เราต้องการอ่ะไอ้แป้นหน้าที่มึง
นะ
เดี๋ยวมึงไป
อันนี้ผมเริ่มได้เลยตั้งแต่วันนี้ถูกไหมครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เดี๋ยวทำประกาศแล้วก็
ทำประ
รอน้าประกาศ
สงสัยให้เข้ามาแล้วเราก็รอรับเรื่อง
โอเคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถูกไหมครับอันนี้
แก๊งอื่นอยู่แล้วนะเชิญ
ก็แต่หมายถึงว่าอันนี้ควรให้นะให้สภาประกาศก่อนใช่
ฟังนะเดี๋ยวสรุปให้ตอนนี้หน้ามืดแล้วก็คือเดี๋ยวประกาศให้พอประกาศหลังจากประกาศเสร็จปุ๊บมึงก็ไปเรียกคุยเลย แล้วเดี๋ยวส่งสภาไปเป็นคนกลางให้ง่าย
ได้ครับโอเคครับได้ครับ
พอประกาศปุ๊บเราก็รอหน้าเดอะโดมได้เลยมั้งพี่ผมว่า จริง
พี่ก็คิดว่าเขาน่าจะมาเลยเราไปไล่เขียวแล้วได้พี่ว่าเดี๋ยวเขามาหาถึงที่อยู่แล้ว
รอเดี๋ยวมันได้หมด
ให้พี่แท็กเข้าไปดู
ถ้าเรียกมาทุกแก๊งทุกแก๊งก็อาจจะมา
ไอ้แป้นกับไอ้แท็กแป้นกับไอ้แท็กตามเข้าไปที่แลนเขียวเลยอ่ะแล้ววุฒิไปเซ็นมา
โอเควุฒิเอาสัญญามาพิมพ์มาเลยเพื่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เซ็นรับให้เพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปไว้
ยังไม่มีใครตีกันเลย
ไปเลยเดี๋ยวขอคุยธุระกับอีกแก๊งหนึงก่อนเชิญออก
ได้ครับ
ครับขอบคุณมาก
คุณเบลโลพิมพ์เป็นสัญญามาก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมเซ็นรับ
ได้ครับ
ได้ครับข้อความมาเลยครับแล้วเดี๋ยวผมเซ็นรับครับผมขอบคุณครับ
เชิญ
ขอบคุณครับสบายขอบคุณทุกคนครับผมครับขอบคุณมากครับ
พี่เฉินครับหน้ามืดเหรอครับพี่
โอ้โหมืดสุดๆตู้
มืดไอ้มืดไอ้ตู้ไอ้สัส
ตู้
เรียบร้อย ตามแผนละ 80% ตามแผนเราแล้วเว้ยตามแผนเราแล้ว 80% ละ
ไปด้วยดิ
พี่บินไปไหน
จอนไป
จอน
ตามแผนเราแล้ว 80% ละ ทีนี้อยู่ที่ว่าแผนที่เราวางไว้ทั้งหมดอ่ะจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆแก๊งอ่ะสกรูที่มันหลุดออกไปตอนช่วงเราไม่อยู่ multiverse อะแม่งออกไปเยอะ แต่ว่าเขาก็ยังทำ MK3 กันได้ไม่เยอะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวสกรูแม่งจะต้องขายออก